นะคะ สิ่งที่เห็นในสังคมยุคปัจจุบันว่าเขาทำผิดศีลผิดธรรมไหม ก็เห็นเห็นกันอยู่ ว่าอาชีพนี้ผิดข้อไหน อาชีพนี้ผิดข้อไหน เออ เขา เรา เรา พอเรามีความรู้เรื่องกุศลกรรมบท อกุศลกรรมบท สิบข้อเนี่ย กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามเนี่ย เราก็มองออกนะคะ พระอาจารย์ก็พูดจริงเลยค่ะ ก็ต้องรีบ ต้องรีบ เอ่อ เห็นว่าวัฏฏะนั้นมีภัยจริงๆนะคะ แล้วก็เห็นอาทีนวะโทษ เพื่อที่จะออกด้วยการอบรมมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะคะ เป็นหน้าที่ของเราค่ะ อาจารย์เชิญจะ
ครับแล้วพระอาจารย์ อืม
ต่อเรื่องสัมมาประธานสี่เลยไหมคะ เอาอาจารย์ก่อน
อ่ารู้สึกมี เจจะถามใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าเชิญครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตค่ะอย่างอย่างที่บ้านอากงอาม่านะคะเมื่อก่อนเขาเป็นเอเย่นส่งเหล้าส่งเบียร์นะคะแต่พอพอรุ่นรุ่นเจอีทมาบริหารเองกับสามีค่ะก็ตัวเจอีทเองนะคะก็เลยบอกให้สามีว่าเลิกทำเพอะเหล้ากับบุหรี่อ่ะคือไม่สบายใจตอนแรกๆเขาก็เอามาขายบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ทุกวันนี้เลิกเด็ดขาดเลยนะคะเลิกมาได้สิบปีแล้วค่ะ แต่มันยังมีน้ำแข็งนะคะขายน้ำแข็งแล้วก็มีโซดาค่ะโซดาแล้วเราก็เอาเฮลูบอยมาขายแล้วแต่ลูกค้านะเขาซื้ออ่าน้ำแข็งกับโซดานะคะไปดื่มกับเหล้าอย่างเงี้ยอย่างนี้เราก็เลยจะมีส่วนส่งเสริมเขาบ้างไหมคะมีส่วนร่วมไหมคะแต่ก็เลิกเลิกนะคะแต่ลูกกับสามีก็ดูดบุหรี่นะคะดูดบุหรี่ก็บอกกับเขาว่าอย่าดูดเขาก็แอบดูดนะคะเนี่ยเจ๊ก็คิดว่ามันคงเป็นกรรมส่วนหนึ่ง ที่คุณแม่คุณแม่ของสามีอ่ะเขาเคยขายบุหรี่ค่ะแต่ตัวเจอีทอ่ะไม่ไม่ได้ทำแล้วค่ะพวกเนี้ยค่ะก็เรียนก็เรียนถามข้อย่อๆค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะค่ะ
ครับบางบางบางอย่างก็คงไม่เกี่ยวมั้งใช่ไหมครับที่ว่ากินบางทีอย่างโซดาเขาไม่ได้เอาไปทานกับพวกนั้นก็มี
ผมไงครับ ผมจะกินโซดาแช่ไว้เลยในตู้เย็น ผมต้องการความซ่ากับความเย็น ผมไม่ต้องการความหวาน <chuckles> ผมกินบ่อยมาก
ครับ มันเพื่อเพื่อสุขภาพก็มีนี่ใช่ไหมครับ
อืม ไม่ได้เกี่ยวเออ ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับสุราเลย สบายใจได้
ค่ะสาธุค่ะ
ขายแต่โซดากับน้ำแข็ง ดีมาก ผมชอบ
ครับอ่ะก็จะมามรรคองค์ องค์ ต่อมานะครับก็คือสัมมาวายามะองค์ที่เท่าไหร่ละ กับ สัมมาวายามะก็เป็นความเพียรนะครับในอรรถกถาท่านก็ อธิบายว่าสัมมาวายามะจักแจ่มแจ้งด้วยสามารถแห่งการพัฒนา ตามบทในสัมมาประธานวิภังค์ครับคือท่านก็ยกไปที่เรื่องของ สัมมาประธาน วิภังค์ที่ท่านขยายเรื่องของสัมมาประธานโดยพิสดารที่นั้นนะครับ ก็สัมมาวายามะนี้ ย่อมได้ในจิตต่างๆในการเบื้องต้นก็คือดูในบุพภาคนี้นะครับ เพราะบุคคลย่อมทำความเพียรเพื่อความไม่เกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยจิตดวงหนึ่ง เพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วด้วยจิตดวงหนึ่ง และเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ด้วยจิตดวงหนึ่ง เพื่อความดำรงอยู่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วด้วยจิตดวงหนึ่ง แต่ในขณะแห่งมรรค ย่อมไปในจิตดวงเดียวเท่านั้นเพราะความเพียรอันสัมปยุตด้วยมรรคอันเดียว ย่อม ได้ชื่อว่าสี่อย่างด้วยสามารถแห่งกิจสี่อย่างให้สำเร็จ ครับอันนี้ก็เป็น สัมมาวายามะซึ่งท่านก็ ยกยอดในในคำอธิบาย ลักษณะของสัมมาวายามะนะครับคือความเพียรเนี่ยก็ เป็นอยู่ใน สัมมาประธานวิภังค์นะครับแต่ ท่านจะอธิบายความต่างของ กุปภาคหรือโลกิยะเนี่ยนะครับกับโลกุตระนี่ก็คือถ้าเป็นโลกุตระนี่มีขณะจิตดวงเดียวนี่เกิดทั้งสี่อย่างแต่ในขณะที่เป็นโลกิยะนะครับ ก็ต่างกัน ตาม ตามอารมณ์นะครับอย่างที่ท่านยกตัวอย่างว่าขณะที่ เพียรเพื่อที่จะละอกุศลธรรมนะครับ ดวงหนึ่ง เพียรเพื่อให้กุศลธรรมเกิดขึ้น อ่าอันนี้ข้อแรกคือ เพียรเพื่อไม่ให้ อกุศลธรรมเกิดขึ้น กับเพียรเพื่อละนะครับ ก็คนละขณะจิต ก็เป็นความต่างกันของทั้ง สองกาละนะครับคือโลกุตระกับ กับ โลกิยะครับ ครับไม่ทราบประเด็นนี้คุณหมอหรือพี่ภาคินมีอะไรแบ่งปันเชิญครับ
ค่ะ เรื่องสัมมาวายามะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะคะ ในโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ข้อเนี่ย จะมีเรื่องของวิริยะเยอะนะคะ เยอะมากที่สุดเลยกว่าองค์ธรรมอื่นๆนะคะ แล้วก็สัมมาประธานพึง เอ่อ สัมมาวายามะพึงเห็นได้ที่ใด ท่านก็จะกล่าวว่าสัมมาวายามะพึงเห็นได้ที่สัมมัปปธานสี่นะคะ สัมมัปปธานสี่หรือระดับของวิริยะความเพียรพยายามเนี่ยมีสี่ประการมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง อ- อกุศลที่กำลังเกิดขึ้นต้องรีบดับ ภาษาบาลีเรียกว่าปหานประธาน ประธานก็คือปอปาทอทงสระอานอนหนูนะคะ แปลว่าความเพียร อกุศลเกิดต้องประหารนะคะ จะด้วยวิธีใดก็ตามต้องจัดการให้ดับไปโดยเร็วนะคะ อันที่สองพึงระวังนะคะ ป้องกันไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดอ่ะ อย่าให้เกิดขึ้น เป็นสังวรประธาน หรือว่าสังวรประธานนะนะคะ ต่อไปเพียรเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อันนี้เป็นภาวนาประธาน เมื่อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วย่อมมีการเสื่อมไปถ้าเรายังไม่บรรลุธรรมนะคะ ดังนั้นต้องรักษา เพราะว่ากุศลที่เกิดขึ้นก็เป็นทรัพย์ของเรานะคะ ทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือหิริ ทรัพย์คือโอตัปปะ ทรัพย์คือศรัทธา ทรัพย์คือปัญญา มีแล้วก็ต้องรักษา เรียกว่าอนุรักขณาประทานนะคะ ในส่วนที่ข้อแรกนะคะ ที่อกุศลเกิดขึ้นแล้วต้องรีบดับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของโลกียะนะคะ เพราะว่าอกุศลเกิดเนี่ย โดยมากท่านก็จะตัวแทนในระดับสูงเนี่ย ท่านก็จะใช้คำว่าเป็นนิวรณธรรมเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องใช้สมถะเข้ามาจัดการนะคะ ต้องอบรมเจริญสมถะภาวนาเพื่อกดข่มกิเลสเอาไว้ไม่ให้เขาเกิดนะคะ หรือใช้โยนิโสมนสิการ เหล่านี้ก็ยังเป็นระดับโลกิยะอยู่นะคะ หรือถ้าบางคนฟังธรรมมาดีก็เจริญอบรมวิปัสสนาเลยก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเป็นเรื่องของการสำรวมระวังไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด อันนี้เป็นกุศลขั้นอธิศีลสิกขานะคะ เป็นเรื่องของบุพภาคมรรค เป็นเรื่องของโลกิยะนะคะ ก็คือการที่มีสติสังวรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในการรับอารมณ์เสพอารมณ์ เราต้องตั้งจิตไว้เลย ไม่ให้อกุศลเกิดนะคะ อย่างเช่นการสมาทานศีลเป็นต้น การสมาทานศีลเนี่ยก็คือสังวรประทานอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการตั้งการ์ดเอาไว้ เป็นการเตือนตัวเองไว้ พอเจออารมณ์เฉพาะหน้าที่เราจะทำผิดทำบาปในระดับของศีลเนี่ย เราก็วิรัติงดเว้นได้ทันทีอย่างมีกำลัง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เราต้องคุยกับจิตใจเราอยู่บ่อยๆนะคะ ต่อไปการภาวนาประทานเนี่ย ก็คือหน้าที่ของเราที่เราจะอบรมสิกขาสาม ยังไม่เคยมีก็ต้องทำให้มีขึ้น เอาระดับลึกเลยหมายถึงสมถะและวิปัสสนา เป็นภาวนาประทาน เป็นภาเวตัปปธรรม เป็นธรรมที่ต้องทำให้เจริญขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยพระผู้มีพระภาค ในการที่จะมาสอนเรื่องของวิปัสสนานะคะ แล้วก็เรื่องของอริยสัจสี่ในที่สุด ส่วนอนุรักขณาประทานเนี่ยก็คือ ก็ทรงเตือนนะคะว่า กุศลที่เกิดขึ้นแล้วในระดับที่เป็นโลกิยะก็ยังเสื่อมได้ แต่ถ้าใครเป็นพระอริยบุคคลแล้วตายไปแล้วเกิดมาใหม่ ก็ยังเป็นพระอริยบุคคลอยู่นะคะ อันนี้เป็นความสวยงามในพระพุทธศาสนาที่เรียนแล้วจบ ไม่เหมือนวิชาทางโลกนะคะ เรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบค่ะ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนทฤษฎีนะคะ ยาตัวนี้ไม่เอาอีกแล้วนะคะ ทำให้เกิดโทษ เอาออกจากตลาดแล้วผลิตตัวใหม่มา เชื้อโรคก็เหมือนกัน เรียนกันเข้าไปค่ะ ไม่รู้จักจบสิ้นเลยนะคะ แต่พระพุทธศาสนาจบได้ทั้งหมดกิเลส นี้จะขอแบ่งปันเรื่องของอาค่ะเชิญอาจารย์
ครับ โทษโทษครับคุณหมอขอถาม เพื่อสนทนาเพิ่มเติมในเรื่องของ การละ อกุศลหรือบาปธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย บางบางท่านก็อธิบายว่ามัน โดยในยะอภิธรรมนะครับมัน อย่างความโกรธเกิดขึ้นมันก็ดับไปแล้วหรือโลภะเกิดขึ้นมันก็ดับไปแล้วไปไปละมันยังไง คุณหมอช่วยอธิบายดีครับ
มัน มันไม่ดับจริงอะสิคะ แต่ไปคิดว่ามันดับ เพราะอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราไม่ทำปริญญาในเรื่องของความโกรธเนี่ย เราไปนึกถึงเหตุการณ์เดิมๆ แม้ สามสิบ ปีที่ผ่านมา เราก็ยังโกรธได้ อันนี้เป็น เป็นเรื่องของคนที่ไม่รู้ละเอียด แล้วก็พูดไปว่า อกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ดับไปแล้วจะไปทำอะไรได้ เขาไม่ได้ให้ไปดับอกุศลตรงนั้นนะคะ แต่ เอ่อ ในข้อนี้เนี่ย ท่านหมายถึงว่าจะต้องมี มีสติ มีสัมปชัญญะ เช็คจิตของตัวเองอยู่ตลอด ถ้าโลภะเกิดเพลิดเพลินเนี่ย เราจะต้องคว้ากรรมฐานมา เพราะฉะนั้นกรรมฐานของพระพุทธองค์เนี่ย สงเคราะห์ลงในกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้หมดเลย อย่างเช่นการรับประทานอาหาร ถ้าไม่มีกรรมฐานนะคะ ก็กินด้วยความเพลิดเพลิน แล้วบางคนก็คิดว่าอกุศลไม่เกิด ความจริงโดนโมหะครอบงำไปแล้ว เราไม่มีกรรมฐานด้วย หรือบางทีดันไปคิดนะคะ บางคนก็ชอบไปคิดแบบนี้ว่า เนี่ยกุศล กุศลกรรมให้ผลนะ ทำให้เราได้มีอาหารอร่อยๆรับประทานนะ ไปคิดอย่างนี้มัน มัน มันไม่รู้เป็นกรรมฐานหมวดไหนนะคะ แต่พระพุทธองค์จะทรงสอนว่าให้เราเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญา อาหารทุกอย่างเนี่ยเป็นของสกปรก การรับประทานอาหารเป็นเหมือนเนื้อบุตร เพราะว่าพระภิกษุเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกำลังอิ่มเอมด้วยธัญญาหาร อาหารทั้งหมดปาณีตมากอะไรมาก ก็จะมีแต่อกุศลที่เพลิดเพลินไปกับเรื่องของอาหาร พระพุทธองค์จงจึงแสดงธรรมเรื่องของว่าเหมือนกำลังคนบริโภคเนื้อบุตรเดินทางกลางทะเลทราย พ่อแม่ลูกสามคนนะคะ ไม่มีอาหารเลย เอ่อ ต้องเอาเนื้อลูกมากิน ใจหนึ่งก็ไม่อยากกินนะคะ ผลักกันไปผลักกันมาแย่งกันไปแย่งกันมาจนกระทั่งลูกเหนื่อยตาย พอตายเสร็จก็เอาเนื้อมากิน กินก็กินไม่ค่อยลง เพราะว่าเป็นลูกของตัวเองนะคะ อย่างนี้ ก็ทรงให้พิจารณาแบบนี้ แต่บุคคลที่พูดแบบนั้นน่ะ เขา เขาไม่เข้าใจคำสอนอย่างถูกต้องค่ะ โทสะเกิดแล้วไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้กุ้มลุมจิตเป็นปกตูปานิสยปัจจัยให้อนาคตอกุศลก็เจริญอีก อย่างนี้ค่ะ ต้องรีบดับเลย ค่ะ
ต้องต้องรีบดับรีบบรรเทาใช่ไหมครับไม่งั้นมันจะกำเริบ มันจริงๆชีวิตจริงมันเราก็เห็นอยู่เนาะบางครั้งอย่างไอ้ความโกรธเนี่ย มันมันถ้าเกิดเกิดขึ้นกุ้มรุมแล้วไม่เห็นโทษแล้วก็ไม่หาทางบรรเทามันมันยิ่งเกิดยิ่งกุ้มรุมใหญ่เลยเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ในใน ในในทางโลภะก็เหมือนกันบางครั้งความ ต้องการอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างเรื่องติดข้องในอาหารคือมันมันยิ่งไปกันใหญ่ มันมัน มันอ่ามันดับจริงแต่ที่มันก็เกิดขึ้นใหม่เกิดขึ้นใหม่แล้วอาจจะมีกำลังมากขึ้นด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้น จึงมีกรรมฐานหลายๆอย่างเพื่อที่จะดับกิเลสที่เป็นปฏิปักษ์นะครับอย่าง เรื่องอาหารที่คุณหมอยกตัวอย่างหรือแม้แต่เรื่องถ้าไปเรื่องเพศเรื่องอะไรนี่ก็มีเรื่องอสุภะนะครับ ก็สามารถที่จะข่มบรรเทาไม่งั้นมันกำเริบมันทำบาปทำอกุศลได้ครับเพราะฉะนั้นมัน มันโดยปรมัตถ์แล้วมันดับจริงแต่มันมันเกิดต่อเนื่องสืบเนื่องกันและก็มี ทวีกำลังมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ แล้วก็เป็นนิวรณธรรมที่กำลังกลุ้มรุมอยู่ เขาก็ ก็ไม่รู้ แล้วก็ ไม่เข้าใจเรื่องของการเจริญกุศลว่าเราจะต้องหล่อเลี้ยงจิตเราเนี่ยให้เป็นกุศลยาวนาน แล้วก็เพิ่มกำลังของกุศลในขั้นถัดไปที่ยังไม่เคยเกิดด้วย เอ่อ เรื่องของอกุศลเนี่ย อันที่หนึ่งนะคะ คืออกุศลน่ะมันมีอัสสาทะ เลยทำให้คนหลงไหลติดพันอยู่ แล้วก็อวิชชาก็ครอบงำ ตัณหาก็เพลิดเพลินนะคะ มันเป็นอัสสาทะให้รสชาติให้สุขเวทนาบ้าง อุเบกขาเวทนาบ้าง ก็โลภะก็ยึดติด อันนี้เป็น เป็นอัสสาทะที่พระอาจารย์สมบัติจะพูดเสมอว่า ถ้าไม่มีอัสสาทะในกามคุณห้าเนี่ย มนุษย์ก็ไม่ติดพันอยู่ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิ แต่ถ้าไม่มีอาทีนวโทษ ก็ไม่มีพระผู้มีพระภาคมาทรงตรัสรู้ อันนี้เป็นเรื่องของคนมีปัญญาแล้วค่ะ คน คนละสเต็ปกันเลย ก็เลยเวลามาเยอะแล้วนะคะ ขอปิดการสนทนาธรรมนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอเชิญสวดมนต์พร้อมกันค่ะ เรียนเชิญพี่ภาคินค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ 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 อนุโมทนาทุกท่านด้วยครับ
สาธุค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ประเชิญ ขอบพระคุณพี่ภาคินนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะ